หลังจากถูกจองจำมา ยี่สิบ กว่าปี ขณะนี้ทิดสมอดีตเสือเก่าต้องเข้ามารับจ้างตัดอ้อยท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร เขาเองตั้งใจจะกลับตัวกลับใจใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เช่นปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป โดยไม่คิดกลับไปเป็นเสือร้ายเพื่อแก้แค้นคนที่ทำให้ตนต้องสูญเสียอิสรภาพ ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจเป็นผู้กระทำ ขณะที่เขาถูกจองจำไร้อิสรภาพอยู่ในคุก ทิดสมต้องสูญสิ้นทุกอย่างไป แม้แต่ลูกเมียก็สูญหาย หนำซ้ำพ่อแม่พี่น้องต้องมาตายจากไป โดยไม่ได้ไว้อาลัยครั้งสุดท้ายเลยสักคน ทิดสมจึงไม่ต่างจากคนไร้ญาติขาดมิตร ใช้ชีวิตอยู่เพื่อรอเวลาสังขารเวลาเข้าสู่วัยชราอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายไปตามยถากรรม ส่วนงานในที่ทำงานมีนายชาญชัยหัวหน้ารับเหมาคอยเฝ้าไถ่ถามทิดสมผู้เป็นรุ่นพี่ในหมู่บ้านเดียวกันเป็นประจำ โดยอาการของทิดสมบางครั้งนั่งเมอลอยคล้ายกับคนซึมเศร้า จึงบอกให้แกหยุดพักดูดบุหรี่บ้าง อย่าเอาอย่างพวกวัยรุ่นทำไปเรื่อยไม่ต้องเร่งรีบค่อยๆทำไปก็ได้ เพราะชาญชัยเข้าใจเรื่องอดีตของแกดี เพราะชาญชัยเคยเห็นทิดสมรุ่นพี่คนนี้มาตั้งแต่ครั้งยังเป็นหนุ่มขึ้นใหม่ เมื่อทิดสมออกมาจากคุกได้และเห็นว่าไม่มีอะไรทำ เขาจึงชักชวนเข้ามาทำงานรับจ้างรับเหมาตัดอ้อยเป็นไร่ ได้เงินมาเท่าไหร่ก็เอามาแบ่งเท่าๆกัน ทิดสมขยันขันแข็งช่วยงานได้เป็นอย่างดีโดยไม่หือไม่อือขัดข้อง เช่นคนงานหนุ่มๆรุ่นน้องทั่วๆไป ทั้งยังมีวิสัยในการเป็นพรานชอบออกป่าล่าสัตว์มาทำอาหาร จึงเป็นที่รักใคร่ของทุกคน ลมหนาวพัดโชยมาจากชายป่า ในอดีตน่าจะเป็นดงดิบลึกเสียด้วยซ้ำ ดึกสงัดมากแล้วยังไม่แคล้วมีการตั้งวงล่ำสุรา เป็นเพราะว่าวันพรุ่งนี้เช้ากลุ่มของนายชาญชัยคนรับเหมาจะต้องย้ายเข้าไปในดงลึกมากกว่าเก่า จึงต้องเข้าไปเอาข้าวสารอาหารแห้งและของใช้ทั่วไปมาเพิ่มไว้ ก่อนจะเร่งเดินทางเข้าไปเมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพ ในวงเล่าจึงดูคึกครื้นลื่นเริง โดยคนงานทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในเพิงพักแห่งเดียวกัน ต่างเข้ามาร่วมดื่มสังสรรค์พูดคุยกันอย่างผ่อนคลาย พรานชัยเอ่ยขึ้นกลางวงสุราบอกว่าพรุ่งนี้จะเข้าไปเที่ยวในเมืองเตรียมหาซื้อของใช้ของกิน ใครจะไปเที่ยวด้วยก็ได้ไม่ว่ากันทุกคนต่างคึกคักอยากจะเข้าไปเที่ยวผ่อนคลายเพื่อใช้เงินที่หามาได้ ทว่ามีเพียงทิดสมคนเดียวที่เมินหน้าหนีขออาสานอนเฝ้าแคมป์พักคนงาน รอทุกคนกลับมาในอีกสองหรือสามวันข้างหน้า เอาเป็นว่าในค่ำคืนนั้นบางคนถึงกับล่ำสุราจนถึงเช้าบางคนเมาพับหลับไปด้วยความมึนเมาพอๆกัน ในรุ่งเช้าของอีกวันทิดสมต้องนอนเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเฝ้าแคมป์พักคนงานอยู่เพียงลำพังแต่ยังดีที่พอมีวิทยุ เอฟ เอ็ม พอได้เปิดฟังเพลงกล่อมไพรถึงแม้จะไม่ค่อยมีคลื่นความถี่มากเท่าไหร่ก็ตาม เสียงพูดคุยจากคนงานกลุ่มอื่นที่ยังตัดอ้อยไม่แล้วเสร็จกันดีดังเอ็ดอึงพอให้ได้ยินมาบ้าง บางครั้งกำลังเคลิ้มจะหลับฝันพลันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาลากดึงขา จนทิดสมต้องผวาลุกขึ้นมาเมียงมอง แต่กลับไม่มีใครเข้ามาบริเวณเพิงห้องที่ใช้เป็นที่หลับนอนเลยสักคน นี่คงเป็นอีกหนึ่งอาการของคนที่ถูกจองจำมานมนาน อาจจะเป็นเพราะความเงียบงันยามรัตติกาลซ้ำยังอยู่คนเดียวเพียงลำพังทำให้จิตใต้สำนึกนั้นผวาผวัง พลานให้ทิดสมนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนที่หมู่บ้านหนองหว่าจะมีหน่วยอาสาทหารพรานเข้ามารักษาดูแลความสงบเรียบร้อย แยกย่อยไปตามหมู่บ้านแถบชายแดนเป็นส่วนใหญ่หนึ่งในนั้นมีนายสมเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาเอาการซ้ำยังเคยบวชเรียนอ่านเขียนดูดีมีสง่าราศี นายสมคนนี้เป็นทิดเพิ่งสึกออกมาใหม่ๆครั้นสมัครเป็นทหารพรานได้จึงถูกส่งมาประจำการ สมัยนั้นสาวใหญ่สาวน้อยล้วนแต่ชอบนายทหารไม่ว่าจะเป็นทหารพรานทหารบกหรือตำรวจแม้แต่อส ล้วนเป็นที่หมายปองของสาวแก่แม่ม่ายแทบทั้งสิ้น นายสมก็เช่นเดียวกันเมื่ออยู่นานเข้าจึงพลาดพลั้งไปตามวิสัยของชายฉกรรจ์ ในช่วงนั้นที่หมู่บ้านหนองหว่ามีเหตุการณ์ที่น่าหวาดผวาเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเวลากลางคืนชาวบ้านที่ไปนอนเฝ้าไร่มักจะโดนเสือตัวใหญ่บุกเข้ามาฆ่าตายรายแรกเป็นสาวใหญ่หน้าตาดีที่นอนตายอยู่เพียงลำพัง ส่วนผัวของนางนั้นไม่ได้อยู่บ้านมานานแล้ว เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นข่าวคึกโครมจนเป็นที่น่าหวาดหวั่น ด้วยไม่มีใครพบผ่านว่าจะมีเสือร้ายมาอาศัยเล้นกายตามชายป่าของหมู่บ้าน เป็นอันเดือดร้อนมาถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึงตำรวจและทหารพราน ต้องมาช่วยกันจัดการเฝ้าเวรยามไปตลอดทุกค่ำคืน ปืนที่ดีที่สุดของชาวบ้านในขณะนั้น คงมีแต่อีแก๊ปลำยาวของนายพรานรุ่นเก่าที่ตั้งแต่มาบุกเบิกหมู่บ้าน กว่าจะอัดกระสุนได้แต่ละครั้งนั้น แทบจะต่อขาตั้งขึ้นไปอัดดินปืนกันเลยทีเดียว แต่ด้วยความยาวของลำกล้องปืนคาบศิลาแบบโบราณ ความแม่นยำจึงมีมากกว่าอีทูบปืนแก๊ปสมัยใหม่ แต่กระนั้นเมื่อผ่านไป ห้าหก วันแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าเสือใหญ่มันจะกลับเข้ามาในหมู่บ้าน เหล่านั้นเป็นอันว่าชาวบ้านทุกคนแทบไม่ได้ออกไปทำมาหากินกันเลย เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านจนนานเป็นเดือน ฝ่ายพลเรือนก็เริ่มชะล่าใจ เดือทุกคนไม่ค่อยได้หลับได้นอนกัน เวรยามชาวบ้านจึงลดจำนวนลงไป เพื่อสลับกันไปพักผ่อนนอนหลับ ตอนนั้นจึงมีเพียงอาสาทหารพรานไม่กี่คนที่ยังคงทำหน้าที่ของตนต่อไป ในคืนนั้นเองจึงสบโอกาสของไอ้ลาย ซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากป่าแถบไหน เล้นกายอยู่ในเงามืดตามสุมทุมพุ่มไม้ ดักรอเวลาเพื่อมาฆ่าอาสาทหารพรานคนเฝ้ายามเป็นหนึ่งราย เป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้ หลังจากที่มีทหารพรานตายเป็นหนึ่งคน ทางกรมกองจึงส่งกำลังพิเศษมาเพิ่ม เพื่อที่จะสังหารเสือตัวนี้ให้จงได้ แต่แล้วคล้ายกับมันรู้ทางหนีทีไล่ เมื่อเวรยามอยู่มากมาย ออกมาลาดตระเวนไปตามชายป่าตลอดเวลา โดยไม่เว้นแม้แต่กลางวันและกลางคืน ถึงกระนั้นก็ยังไม่พบร่องรอยที่คาดว่ามันจะแอบมาหลบซุ่มซ่อน แม้แต่รอยเท้าก็ไม่มีปรากฏให้เห็น เป็นไปได้ว่ามันคงไม่ใช่เสือธรรมดา ทหารพรานผู้เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่เคยพบพานกับเสือสมิงมาก่อน จึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเฉพาะหน่วยงาน ไม่เอ่ยแพร่งพรายให้ชาวบ้านหรือผู้ใหญ่ทราบ เนื่องจากมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนในหมู่บ้านต้องมีส่วนรู้เห็นเป็นใจ หรืออาจจะมีใครในหมู่บ้านเป็นเสือสมิง เข้ามาปลุกปั่นสร้างความวุ่นวายด้วยผิดใจกับใครสักคนที่เป็นอาสาทหารพราน หลังนั้นนายสมอาสาทหารพรานจึงเล่าเรื่องราวบางอย่างให้หัวหน้าชุดของตนฟัง เมื่อครั้นเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านใหม่ๆ ตนได้ไปติดพันแม่ไม้สาวใหญ่ในหมู่บ้าน จนกระทั่งเธอคนนั้นบอกว่าผัวของเธอเขากลับมา ทหารพรานสมจึงต้องหนีห่างล้างจากกัน คราวนั้นทหารพรานสมไม่ได้ตั้งใจจะผูกสัมพันธ์รักใคร่ เพราะคิดว่าผัวของนางคนนั้นได้ตายไปแล้ว จึงเผลอใจไปมีความสัมพันธ์สวาทฉันสู้สาว และคนที่ตายไปเป็นศพแรกในหมู่บ้านก็คือผู้หญิงคนนั้น ส่วนสามีของเธอไม่มีใครพบเห็นอีกเลย หัวหน้าชุดได้ฟังดังนั้นจึงเข้าใจเสือร้ายมันคงอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านหนองหว่าและอาจจะอาศัยอยู่กับบ้านญาติหรือจะอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงกัน หัวหน้าทหารพรานจึงวางแผนการในคืนนั้นโดยการบอกกล่าวแก่ผู้ใหญ่บ้านหนองหว่าว่าคืนนี้จะมีการออกลาดตระเวนแต่ในเย็นวันนั้นกองกำลังทหารพรานต่างพากันไปหลบซ่อนรอบๆแคมป์พัก เหลือไว้แค่เพียงทหารพรานทิศสมนั่งประจำการคอยเป็นตัวล่อให้เสือสมิงคู่แค้นออกมาในยามราตรี ในคืนนี้แสงจันทร์สกาวสุกใสแต่ไร้ซึ่งเสียงแมลงลองในขับขานเช่นปกติทุกวันในยามค่ำคืน ลมเย็นยามดึกพัดผ่านเต็นท์เสียงดังคลืนคลืนขณะทหารพรานสมนั่งถือปืนรอคอยเวลาสมิงร้ายเข้ามาปรากฏกาย เวลาผ่านไปจนใกล้เที่ยงคืนแล้วยังไม่มีวี่แววว่าเพื่อนทหารจะส่งสัญญาณยกเลิกภารกิจโดยบอกกันไว้แล้วก่อนล่วงหน้าว่าถ้าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากเที่ยงคืนจะยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นหนึ่งนัดแล้วจะกลับมารวมพลกันอีกครั้ง ทหารพรานหนุ่มนั่งฝืนทนกับความหนาวเย็นจนสั่นสะท้านร่างกายถึงกับสะบั้นเป็นช่วงๆทันใดนั้นจึงมีชาวบ้านแปลกหน้าคนหนึ่งเดินดุ่มๆเข้ามาขอน้ำท่าดื่มกินก่อนจะแซงเอ่ยถามว่านายทหารชื่ออะไร เมื่อทหารพรานสมเอ่ยบอกชื่อไปชายคนนั้นถึงกับหัวเราะเป็นการใหญ่ก่อนจะกลายร่างเป็นเสือร้ายลายพาดก่อนพุ่งกระโจนเข้าใส่เขาในทันที มีเสียงปืนดังลั่นเพียงนัดหนึ่งร่างของมันชะงักเพียงครู่พลางส่งเสียงคำรามเป็นการใหญ่ ทหารพรานทั้งหลายที่ซุ่มซ่อนตัวอยู่บนในบริเวณนั้นต่างกูกันเข้ามาสาดกระสุนใส่จนควันโขมง แต่สมิงก็กระโจนเข้าใส่ทุกคนอย่างว่องไว มันฆ่าทหารพรานตายไปสองศพทั้งยังมีคนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากโดยเฉพาะทหารพรานสมที่โดนตะปบเข้าหัวไหล่จนเลือดไหลเป็นแผลใหญ่เวอะหวะต้องรีบนำตัวส่งอนามัยประจำตำบลเป็นการด่วน หัวหน้าชุดปฏิบัติการต่างแค้นใจเป็นอย่างมาก ด้วยสูญเสียอาสาทหารพรานไปตั้งสองนายสังยังมีคนได้รับบาดเจ็บมากมายแต่ยังจับตายสมิงร้ายตัวนั้นไม่ได้ ห้องพักผู้ป่วยที่อนามัยในดึกดื่นของคืนนั้นปรากฏร่างของหัวหน้าชุดปฏิบัติการเข้ามาเยี่ยมถามไถ่อาการของทหารพรานสม มีกลิ่นสาบสางลอยมาตามลมคล้ายกับในคืนนั้นที่ทหารพรานหนุ่มประสบพบเจอกับมัน ทหารพรานที่เคยบทเรียนมานานพลันจึงนึกถึงคำพูดของคนรุ่นเก่าเขาเล่ามาว่าถ้าเสือสมิงมันเคยฆ่าใครตายจะสามารถแปลงกลายเป็นคนนั้นได้คิดได้ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าหัวหน้าของเขาที่ปรากฏตัวอยู่ในตอนนี้คงจะเป็นมันจำแลงแปลงร่างมาแน่แท้ เพียงแค่นั้นทหารพรานหนุ่มจึงคว้าเอาปืนพกสั้นตั้งลำเอาไว้ใต้ผ้าห่ม รอจังหวะที่มันอ้าปากเอ่ยขานจะยิงใส่ทวารทั้งเก้าตาหูจมูกปากทวารหนักทวารเบาดูซิคราวนี้มันยังจะหนังเหนียวคงทนเช่นคืนนั้นหรือเปล่า ทันทีที่หัวหน้าของทหารพรานสมกำลังจะบอกกล่าวบางอย่างปืนที่เล็งอยู่ใต้ผ้าห่มอย่างแม่นมั่นจึงลั่นออกไปในทันที มีเสียงร้องดังอากออกมาจากปากหัวหน้าทหารพรานเลือดแดงฉานพวยพุ่งออกมาจากปากจนมีเสียงกระอักกระอ่วน ทหารพรานสมเบี่ยงตัวหลบขณะหัวหน้าของตนล้มฟุบลงตรงหน้าทว่าหาได้เป็นเสือสมิงอย่างที่ตนคิดไว้ มีเสียงหวีดร้องโวยวายลั่นสถานีอนามัยเมื่อเสือสมิงร้ายตัวจริงปรากฏตัวมันหัวเราะออกมาด้วยท่าทางลิงโลดก่อนจะกระโจนกัดขย่ำกลุ่มคนเป็นว่าเล่นโดยต้องการให้ทหารพรานสมตายทั้งเป็น เช่นตอนที่มันรู้ว่านายทหารพรานแอบไปเป็นชู้กับเมียมันมานานหลายเดือน เสียงปืนดังสนั่นขึ้นอีกหลายนัดจนกระทั่งสมิงร้ายมันลับหายไปในกลุ่มควัน เมื่อตะวันต่อแสงในวันใหม่ทหารพรานหนุ่มจึงได้รับข้อกล่าวหาว่าเป็นคนฆ่าหัวหน้าผู้บัญชาการและนายทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บตายไปทั้งหมดด้วยการไตร่ตรองเอาไว้ก่อนหน้าแล้ว คดีนี้ถึงกับต้องประหารชีวิตเลยก็ว่าได้ ทหารพรานหนุ่มตัดสินใจถึงจะต้องตายแต่ไม่ขอรับความผิดในครั้งนี้จึงหนีเข้าป่ามาเป็นเสือปล้นโจรร้ายในตอนนั้น เสือสมเป็นโจรเพียงลำพังเขาตั้งใจร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมต่างๆเพื่อจะไปแก้แค้นไอ้สมิงบ้านหนองหว่าให้จงได้ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปอีกหลายปีขณะนั้นมีสงครามกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์คดีของเสือสมในครั้งอดีตจึงค่อยซาลงจนกระทั่งผู้คนลืมเลือน เสือสมแอบเข้ามาในหมู่บ้านหนองหว่าโดยการแฝงตัวเป็นพรานป่าเอาเนื้อเค็มเนื้อแห้งเข้ามาขายโดยหวังใจว่าจะพบเจอไอ้สมิงร้ายในร่างคน ที่เป็นต้นเหตุให้ตนต้องมาพบพานกับเหตุการณ์ร้ายๆเกือบจะตายโดยที่ไม่ได้ทำผิด เสือสมยึดอาชีพขายของป่าอยู่นานหลายเดือนจึงพบรักกับสาวสวยในหมู่บ้าน เรื่องราวในอดีตที่พบพานจึงค่อยๆเลือนลางจางหายไปเช่นเดียวกัน จะว่าไปแล้วในตอนนี้ชายที่เป็นเสือสมิงก็กลายเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านไปเสียแล้ว ด้วยเสือสมไม่เคยเฉลียวใจมาก่อนหน้าทว่าความสุขหาได้ยั่งยืนนานนายบ้านอดีตเสือสมิงจึงส่งข่าวให้นายทหารพรานเข้ามาจับกุมเสือสมในทันที ไม่มีทางหนีอีกแล้วในตอนนั้นเมียเสียสมที่กำลังตั้งครรภ์ใกล้จะคลอดอยู่ลอมล่อครั้นจะขัดขืนต่อสู้มันก็จับเมียและแม่ยายไปเป็นตัวประกัน ครั้งนั้นเสือสมจึงถูกพันธนาการไปโดยปริยาย เขายังคงจดจำรอยยิ้มอันสยดสยองของไอ้สมิงคู่ปรับได้ คิดไว้ในใจถ้ามีโอกาสออกไปได้จะต้องฆ่าล้างมันทั้งโคตรแน่ แต่แล้วทิดสมก็เพิ่งมารู้เรื่องราวบางอย่างหลังออกมาจากคุกได้ ไอ้สมิงคนนั้นมันเป็นหลานชายของผู้ใหญ่บ้านคนเก่า ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาประจำการใหม่ๆ ถึงว่าจะทำยังไงก็จัดการกับมันไม่ได้ คงเพราะผู้ใหญ่ส่งข่าวบอกตลอดเวลานั่นเอง แต่เวรกรรมที่สร้างขึ้นมานั้น เขาคงต้องเป็นคนระงับมันเอง ถ้าไม่ไปเล่นเมียชาวบ้าน เหตุการณ์ต่างๆคงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทิดสมถอนใจหลังจากออกจากคุกมาได้ ลูกเมียหนีหายหรือตายไปแล้วไม่มีใครรู้ จึงหมายใจว่าจะยุติความแค้นที่อยู่ในใจไว้เพียงแค่นั้น แต่แล้วเมื่อกลับเข้ามาบ้านเกิดเมืองนอนของตน พ่อแม่ก็มาล้มหายตายจากลงไป ยิ่งทำให้ทิดสมปลดลงปลงตกทุกอย่าง กระทั่งเข้ามาทำงานรับจ้างตัดอ้อยกับนายชาญชัยจนถึงทุกวันนี้ ท่ามกลางรัตติกาลอันแสนยาวนาน เรื่องราวเก่าๆในอดีตในภวังค์คิดฝัน พลันลับหายไปกับสายลมหนาวที่โชยพัดมาเบาบาง ทิดสมลุกขึ้นมานั่งมวนยา สุนฟืนเข้ากองไฟให้แสงสว่าง พลางพ่นควันออกมาเป็นทางยาว เหล้าขาวที่ยังเหลือไว้เมื่อตอนหัวค่ำจึงถูกนำเอาออกมารินดื่มกิน ตอนนี้มีเพียงดีกีคอยเป็นเพื่อนคลายเหงาในอารมณ์อันเปล่าเปลี่ยวและหนาวเหน็บ จนกระทั่งดวงตะวันโผล่พ้นเมฆไม้ในยามเช้าของวันใหม่ วันนี้ทิดสมตั้งใจจะเข้าป่าไปหาอะไรทำเพื่อแก้เหงา เพราะยังไงคืนนี้ทิดสมก็คงต้องนอนโดดเดี่ยวเพียงลำพังอีกเป็นแน่ เขาแค่ไม่อยากนึกถึงเรื่องราวในอดีต จึงต้องหาอะไรอะไรทำสักอย่าง ทิดสมห่อข้าวห่อน้ำ ถือปืนแก๊ปเดินเข้าไปเที่ยวป่า หมายใจว่าเย็นนี้คงจะได้ของป่ามาทำแกมแก้มสุราในตอนเย็น มองเห็นคนงานหลายกลุ่มกำลังเร่งรีบตัดอ้อยเป็นการใหญ่ ในขณะทิดสมย่ำเดินไปตามเส้นทางข้างๆกับไร่อ้อยหลายร้อยไร่สุดสายตา แต่ทว่าไม่ใช่ของเถ้าแก่ของนายชาญชัยที่พวกตนรับเหมากันอยู่นั้น พลันจึงมีเสียงรถยนต์ขับขี่มาตามหลัง พลางบีบแตรเสียงดังจนทิดสมสะดุ้งตกใจ เพราะภายในเบาะข้างคนขับนั้นเป็นชายผิวดำหน้าตาดุดัน อายุอานามคงมากกว่าทิดสมไม่มากนัก ชายผู้นั้นพยักหน้าส่งให้ พลางตะโกนไล่ให้หลบทาง แต่ในแววตาคู่นั้นทิดสมจดจำได้เป็นอย่างดี เพราะมันคือไอ้ผู้ใหญ่สมิง หมู่บ้านหนองหว่า คู่แค้นตลอดกาลที่เขาพยายามจะลืมเลือน แต่เหมือนกับโชคชะตาฟ้าลิขิต ดลบันดาลทำให้ทิดสมสงบสติอารมณ์อันร้อนแรงยังไม่ได้ เขาจ้องมองรถยนต์ที่ขับขี่ไปสุดสายตา เพราะว่าด้านหน้านั้นมันล้วนเป็นแต่ป่าอ้อยและแคมป์พักคนงาน โสตสมองของเขาจึงสั่งการให้แอบย่องติดตามผู้ใหญ่บ้านหนองวาอดีตเสือสมิงคนนั้นไปจนสุดเส้นทางไร่อ้อยนั้นที่เป็นผืนป่าดงใหญ่ มีแคมป์พักคนงานเรียงรายไปตลอดตามชายป่า วันนี้ดูท่าคงมีการเลี้ยงสังสรรค์กันของคนงาน เพราะเมื่อวานเห็นรถบรรทุกอ้อยออกไปถึงสามลำ เสียงผู้คนหัวเราะพลางพูดคุยกันดังลั่น ขณะทิดสมเดินเข้าไปใกล้บริเวณแคมป์พักคนงาน ฉับพลันหัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น เมื่อเห็นอดีตเมียรักเดินลงมาจากรถยนต์คันเมื่อครู่ พร้อมกับไอ้สมิงคู่แค้นของเขา ช่างเป็นเรื่องที่แสนอัปยศสิ้นดี ทิดสมพยายามเดินหลบเลี่ยงหนีออกจากเส้นทาง ทั้งๆที่หัวใจของเขาแทบจะแตกสลายตายคาที่ นี่นะหรือที่เขาเรียกว่าเวรกรรมมีอยู่จริง แต่ยังคงจะไม่ใช่เขาเนี่ยตอนนี้เป็นแน่ ด้วยความแค้นที่เข้ามาสุมลุมเล้า ในคืนนั้นทิดสมเล้นกายอยู่ในป่าอ้อย เพื่อรอจังหวะจะฆ่าล้างแค้นให้สาแก่ใจ คืนนี้เฒ่าแก่ใหญ่ไอ้สมิงคนนั้นคงไม่ได้กลับออกไปบ้านแน่ๆ เพราะได้ยินคนพูดคุยกันว่าจะอยู่จุดไฟเผาไร่อ้อยใหม่ในวันตัดกันในตอนเช้า ในตอนนั้นจะเป็นโอกาสสำคัญที่ทิดสมจะลากคอมันออกมาตามแผนการที่คิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ ขณะที่ลูกน้องของมันกำลังจะเข้ามาจุดไฟ ไอ้ผู้ใหญ่เสือสมิงก็ออกมาเยือนสั่งการเป็นพันละบัน พลางจัดประลัมพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา ก่อนจะเผาป่าอ้อยเช่นทุกครั้ง ด้วยกลัวจะลุกลามออกไปไกลถึงชายป่า ทว่าขณะที่ไอ้ผู้ใหญ่สมิงบ้านหนองวากำลังก้มลงบริกรรมคาถา ทิดสมที่แอบมาจากทางด้านหลังจึงใช้มีดเหน็บแทงเข้าที่ลำคอมีเสียงร้องดังอากเพียงหนึ่งครั้ง จากนั้นทั้งสองล่างต่างปลุกปั้มต่อยตีกันเป็นการใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านเสือสมิงเสียเปรียบด้วยเพราะไม่ทันตั้งตัว ครั้นจะไม่ทำอะไรคงได้ตายในอีกไม่กี่นาทีนี้แน่ แกจึงท่องบ่นมนต์สมิงจำแลงในใจ ขณะที่สมจ้วงแทงเป็นการใหญ่จนป่าอ้อยแถบนั้นลู่หักล้มระเนระนาด เสียงไฟไหม้ใบอ้อยติดตังผงผาง บางแตกดังเปี้ยพละเปาะแปะ กบเสียงคำรามร้องในการต่อสู้กันของคู่แค้นทั้งสอง กลุ่มคนงานที่กำลังนั่งดื่มกินกันอยู่นั้น หาได้ยินเสียงอะไรไม่ มีเพียงเสียงหัวเราะอย่างหฤหันพอลิดน้ำเมา พลางร้องเพลงกัน สมิงเก่าผู้ใหญ่บ้านคราวนี้มันได้กลายร่างมาเป็นเสือเต็มตัวเข้าจนได้ แต่ทั่วทั้งร่างกายกลับมีเลือดไหลซ่านกระเซ็น คราวนี้เป็นทีของทิดสมที่ต้องถูกมันกัดฉีก พลางตะปบใบหน้าจนแววตาแดงฉานไปด้วยเลือด แทบจะมองไม่เห็นสิ่งใดอีกต่อไป แต่ทิดสมก็ไม่ยอมตายอย่างง่ายๆเขาบริกรรมคาถาปลุกวิชาเสือเย็นของตนเองเช่นกันจากนั้นจึงมีเสือสองตัวคำรามดังลั่นต่อสู้กันอยู่ในป่าอ้อยที่กำลังไหม้ลามรอบล้อมพวกมันเอาไว้หมดแล้วโดยไม่มีวี่แววว่าคนงานทั้งหลายจะได้รับรู้ว่าในเปลวไฟของไร่อ้อยในตอนนี้มีเสือสมิงคู่หนึ่งกำลังต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ในวงล้อมของเปลวไฟมันไลกันที่กำลังเผาผลาญทั้งสองร่างให้เหลือจนแต่ซาก เหตุมาจากว่าความแค้นตั้งแต่ครั้นอดีตกระทั่งทุกอย่างจบลงไปด้วยการตกตายไปตามๆกัน กลางดึกในคืนนั้นคนงานและเมียเฒ่าแก่ต่างออกมาตามหาเป็นการใหญ่ด้วยคนงานทุกคนต่างเข้าใจว่าเฒ่าแก่จะมาหาเมียที่รถส่วนผู้เป็นเมียก็คิดว่าผู้ใหญ่บ้านผัวของตนกำลังร่วมวงกินเหล้าสังสรรค์กับพวกคนงาน จนกระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่หลังจากไร่อ้อยหมดสิ้นควันไฟไปแล้วคนงานทั้งหลายจึงพบเจอเข้ากับซากเสือตัวใหญ่สองตัว นอนแน่นิ่งตัวดำ ราวกับเถ้าถ่าน คาดการว่าน่าจะหนีออกมาจากป่าอ้อยไม่ทันขณะไฟไหม้ลุกลามมาตลอดทั้งคืนเช่นเดียวกับฝั่งคนงานของนายชาญชัยทิดสมได้หายตัวไปไหนชาญชัยก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ บ้างก็คิดกันไปต่างๆนานา อาจจะด้วยเพราะแกเป็นคนเงียบๆนิ่งๆจนน่ากลัวและไม่ค่อยสุงสิงกับใครคล้ายกับเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ส่วนทางผู้ใหญ่บ้านหนองหว้าคนเก่าที่เป็นเสือสมิงคาดว่าน่าจะถูกจับตัวไปเผานั่งยางด้วยมีเรื่องผิดใจกับเจ้านายอีกหลายฝ่ายกว่าจะได้ป่าอ้อยแห่งนี้มา จึงเป็นที่ถกเถียงกับทางญาติและพี่น้องและทางฝ่ายผู้เป็นเมียโดยไม่มีใครคิดถึงซากเสือสองตัวนั้นอีกเลย